สบายดี มื้อนี้เนาะสาวนุชพามาเลาะตอนกลางคืนนั่นเองเด้อจ้า ถนนเลียบชายหาดนาจอมเทียนพัทยาเนาะ ยามตอนแลงคนมาเที่ยวหลายอยู่ นาโน่ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้สาวนุชพาออกมาตอนแลงอยู่ชายหาดเนาะ นาจอมเทียนพัทยานั่นเองเด้อพี่น้อง แต่ว่าคลื่นจะมีลมแรงๆเนาะ แล้วก็แบบตอนกลางคืนหั้นน่ะยังมีแบบนักท่องเที่ยวมาย่างเลาะเล่นเนาะ บางคนเขาเจ้าก็มานั่งเล่นนั่นเองเด้อจ้า มื้อนี้สาวนุชบ่ได้ลงรถเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งพ่อค้าสาวขายเนาะ ที่เพิ่นมาขายของให้นักท่องเที่ยวที่ว่ามาเที่ยวชมเนาะ อ่า ยามตอนแลงหั้นนะ อืม แล้วก็มีหลายนะนักท่องเที่ยวที่เขาเจ้ามานั่งเล่นหรือว่าย่างเล่นเนาะ ออกกำลังกายยามตอนแลงหั้นนะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาเจ็ดโมงแลงแล้วที่สาวนุชมาเนาะ พอดีสาวนุชออกมาจากห้องพักเนาะทุกคน มาหาของกิน แล้วทีนี้ อ่า แฟนนุชก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปถนนเลียบชายหาดทะเลเด้อว่าซั้น นาจอมเทียนนั่นเองเด้อจ้าทุกคน ก็เลย เออ ดีเลยจะได้เห็นวิวแบบตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่าปกติแล้วนี่เราจะมาแบบตอนกลางเว็นจะหลายกว่าเนาะ นี่จะมี อ่า ของเล่นเด็กน้อยนำเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนแลงเนาะอยู่เมืองไทยเนาะ อ่า ก็บ่มืดเนาะทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าเปิดไฟแสงสีแบบว่าสว่างคือตอนกลางเว็นเลยเนาะ ต่างแต่ว่าแม่น้ำทะเลไฟมันไปบ่ฮอดเนาะทุกคน มันก็จะมืดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถนนหั้นน่ะจะสว่างเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดไฟ อ่า มีหลายหลอดนั่นเองเนาะจ้ะ นี่เนาะรถที่เขา อ่า นักท่องเที่ยวเนาะที่เขาเจ้ามาเที่ยว จะมีที่จอดรถเต็มเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็น อั่น รถจักรหรือว่ามอไซค์เนาะทุกคน แล้วก็รถใหญ่ก็จะมีคือกันเนาะ มีหลายเลย นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายทุกคน พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวพัทยาเนาะ ก็ห้องพักอยู่ใกล้ๆริมทะเลหั้นนะ อ่า ก็มีหลายเด้ทุกคน ถ้าว่าไผอยาก อ่า เดินทางมาเที่ยวก็สามารถจอง จองอันล่วงหน้าเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ แถวนี้นะ มันสะดวกสบายเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายหั้นนะ เพิ่นก็โรง โรงแรมเนาะ ห้องพักโรงแรมมันมีหลายหั้นนะ อุ๊ย บางคนเขาเจ้าเล่นวอลเลย์บอลเนาะ ชายหาดพร้อม เพราะว่าเล่นตอนกลางวันมันจะแดดจัดเนาะ มันจะร้อนหั้นนะ เขาเจ้าก็เลยมาเล่นตอนกลางคืนเนาะ ก็ดีได้ ออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าบางคนเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซี้นะ ก็อยากมาเที่ยวเนาะ ก็มาเที่ยวตอนกลางคืน เพราะว่าเขาเจ้าเลิกเวียกเลิกงานแล้วซี้นะ ก็พาหมู่พาคู่ บางคนก็พาครอบครัวมาเที่ยว เออ นี่เนาะ รถใหญ่เขาเจ้าจอดเต็มริมทางเลย ถนน อ่า เลียบชายทะเลเนาะ อันนี้ก็คือชายหาดนาจอมเทียนเด้อพี่น้อง ถ้าว่าไผอยากมาเที่ยวนั่นเองเนาะ ตอนกลางวันก็คนหลายคือกัน แล้วตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง โดยหลังจาก อ่า พาพี่น้องเนาะเลาะเที่ยวชายหาดนาจอมเทียนตอนกลางคืนแล้ว สาวนุชก็ต้องได้เข้าไปห้องพักแล้วเนาะ โรงแรมแล้วเนาะพี่น้อง นี่จุดไฮไลท์ของเพิ่น อย่าลืมมาถ่ายรูปกันเด้อ ตอนนี้สาวนุชก็กลับมาฮอด อ่า ห้องพักแล้วเด้อจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์ของโรงแรมเนาะ หรือว่าทางเข้าไปในโรงแรมของเขาเจ้านั่นเองเนาะ ช่วงโควิดและมื้อธรรมดาเนาะ อ่า คนก็จะน้อยแล้วก็คนบ่หลายเนาะ ก็เป็น อ่า มื้อดีของเราทุกคน
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ รอคุณพ่อก่อนนะคะ ค่ะ อ่ะเดินเลย เดินไปเลยครับ
โรงแรมโซเนียเรสซิเดนซ์เนาะ พัทยาเด้อพี่น้อง ถ้าไผอยากมาพักเด้อ
โอเค เดินเข้าไปเลยค่ะ ในห้องเลย
พอดีตอนสาวนุชย่างเข้ามาเนาะ มีพนักงานเพิ่นถามว่าสิรับอาหารเช้าเป็นหยังดี เพราะว่าตอนเช้าหั้นนะเพิ่นจะบ่มีเป็นบุฟเฟต์คือแต่เก่าเนาะ เนื่องจากโควิดหั้นนะทุกคน ก็เลย อ่า เราสามารถเลือกอาหารเช้าเองได้เด้อ เพิ่นจะเตรียมไว้ให้เราเลยเนาะ ດຽວນຸດພາຊົມເນາະ ຢູ່ໃນໂຮງແຮມໂຊເນຍເຣສຊິເດັນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົาພັກຢູ່ อั่ນ ห้องพักแบบริมสระเด้อ
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเนาะ ตั้งแต่เมื่อกี้ที่เราเข้ามา อืม ค่ะ
ห้องก็กว้างเนาะทุกคน ทางย่างเข้ามาในห้องนั่นเองเด้อจ้า ก็จะประมาณนี้สะอาดเนาะทุกคน แบบสะอาด เพราะว่านุชได้กลับมาสองรอบแล้ว พนักงานน่ารักทุกคน บริการดี แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เราเล่นเนาะ เออ เราสิเล่นแบบสระแบบริมสระของเราก็จะเป็นห้องน้อยๆเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น อั่น จะมีสระรวมสระใหญ่เนาะ จะเป็นแบบ อ่า เจ็ด เจ็ดโซนเนาะ เราจะเลือกเล่นก็ได้ นี่ก็จะเป็นห้องของเราในมื้อนี้ที่เรานอนเนาะ แล้วเปิดกระจกออกไปทางนอกก็จะเป็นสระน้ำนั่นเองเนาะ มื้อนี้เราก็ต้องได้นอนพักผ่อนซะก่อนเนาะ มื้ออื่นก็จะไปกินอาหารเช้าแล้วก็ไปเล่นน้ำนั่นเองเด้อพี่น้อง
โนโน่ บ๊ายบาย
นี่ก็จะเป็น อ่า ห้องอาหารของทางโรงแรมโซเนียเรสซิเดนซ์นั่นเองเด้อจ้า มื้อนี้มีแต่เราผู้เดียวทุกคน หลังจากกินอาหารเช้าแล้วเราก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่งสระน้ำนั่นเองเนาะพี่น้อง สระน้ำนี่ก็จะกว้างใหญ่เนาะ จะเป็นเจ็ดโซนเลย เราจะเล่นหม้องใดก็ได้ของสระเด้อ อันนี้จะเป็นสระรวมเนาะของนักท่องเที่ยวหรือว่า อั่น คนที่มาพักอยู่นี่เนาะทุกคน อยู่ทางนี้หั้นนะเพิ่นจะให้เช่าเป็นเดือนก็มี เป็นรายเดือนก็มีเนาะ แล้วทางฝั่งที่นุชอยู่หั้นก็คือแบบให้เช่าเป็นมื้อเนาะ เป็นคืน
เมื่อเช้าอาบน้ำ อาบน้ำ มองนี่ นั่นมีขนมปังด้วยนะ มีขนมปังด้วย
ว้าวทุกคนเดี๋ยวนุชจะพาเลาะเลาะเบิ่งเนาะ สระน้ำกว้างอีหลีใหญ่
นี่ก็จะเป็นห้องอาหารสั่ง ไปกินได้
เบิ่งบรรยากาศอยู่ในสระเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณอ่า แปดโมงเช้าเนาะที่เรากินอาหารเช้าแล้วเราก็ออกมาเลาะเบิ่งสระน้ำนั่นเองเด้อจ้าก่อนเราจะลงไปเล่นสระน้ำเนาะเพราะว่ามื้อนี้พาอ้ายโนโน่มาเลาะเลาะเบิ่งก็มักหลายว่าซั้น ทางนี้งามเนาะจะเป็นอ่ารูปรูปปั้นแบบเป็นรูปคนเนาะทุกคน แล้วทางอีกโซนโซนนั้นเนาะสุดๆเลยอะจะเป็นของเล่นเด็กน้อยนำเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
อ่ะอ่ะ โอเค ตีขาตีขา ตีขา ตีขาตีขา ตีขาเลย ตีขาเลย แบบนี้ดี
เอ้ยหมุนหมุนหมุน หมุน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  หมุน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  อืม นาน่าฮัลโหล
เอาแล้ว เอาแล้วลงมาเราเอาภาพเล็กๆมาหน่อย
นี่ก็คือสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องเฮาเนาะ นี่ พาเจ้าตัวเล็กลงมาลอยน้ำทุกคน ก่อนสิลงไปทะเลเนาะ กินอาหารเช้าแล้วเฮาก็ พากันมาลงน้ำก่อนเนาะ มีความสุขฮ้องเพลงอยู่ด้วนด้วนด้วน ใช่ไหมใช่ไหมมีความสุขใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ๊ย ลอยเองเลย น้ำก็ลึกอยู่ได้ทุกคน บรรยากาศโคตรดีเลย <laughs> หัวเราะอะไร เอาหมุนหมุนไปเราลอยไปทางนู้น
อืม
แม่มาแล้ว เล่นด้วยหน่อยเถอะ เล่นด้วยหน่อยเถอะ ไปไหนล่ะเล่นด้วยหน่อยเถอะ ไปด้วยหน่อยเถอะ